สบายดี สบายดีวันหยุดทุกคน <laughs> ได้หยุดสักทีเนาะ ได้หยุดสักทีในรอบเกือบเดือน มื้อนี้วันหยุดนุชก็เลยว่าสิไปเล่นนำน้องทุกคน ตอนนี้แต่งตัวแล้ว ก็เลยว่าสิไปเล่นนำน้อง อยู่ไส เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ ว่านุชสินั่งรถหยังไป คือตอนแรกว่าสิไปแต่เช้าหั้นแหละ แต่ว่าตื่นสวย <laughs> ตื่นสวยเนาะ ก็เลยแต่งตัวหากันแล้ว นี่บ่าย 2 กว่า จักหน่อยมันสิค่ำสิมืดเนาะ ไปกันเลยแล้วกันเนาะ ไป แทแดน ทุกคน ตอนนี้นุชออกมาจากบ้านแล้วเนาะ เห็นบ่ เห็นแดด แดดแบบกำลังใส หัวเลื่อมมองๆ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศทางนอกเนาะ แถวนี้เป็นแถวอันนั้นเด้อ ບ່ອນນຸດอยู่บ่ได้แม่นกรุงเทพกรุงไทยเด้อ เป็นโซนนอกเนาะ เป็นโซนนอกอยู่แบบโซนอันปริมณฑลหั้นน่ะเนาะ บ่ได้อันนั้นปานใด ทางนอกก็ทางพู้นสิเป็นแบบทุ่งนาเลยแหละเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสินั่งรถหยังเนาะ
ตอนนี้นุชอยู่ในสะพานทุกคน อยู่ในสะพานลอย เป็นสะพานรถไฟสายสีม่วงเนาะ อันนี้สิเป็นถนนนี่เลย ถนนใหญ่เลย อันนี้คือถนนทางที่นุชไปเฮ็ดงานซุมื้อเนาะ นุชก็สิย่างเลาะตามนี้เนาะ ทางบิ๊กซีนี่ไป รถไฟสายสีม่วงนี่เขาเจ้าเพิ่งสร้างเนาะ ตั้งแต่นุชมาอยู่แรกๆ เขาเจ้ายังบ่ได้สร้างเนาะ เพิ่งสร้างแล้วบ่กี่ปีเองทุกคน แต่ว่านุชก็เคยขี่แค่ครั้งเดียวเนาะ <laughs> เคยขึ้นครั้งเดียว ยังบ่เคยขึ้นอีกเลย ตอนนี้รอรถ
นี่ทุกคน รถมาแล้ว เราจะขึ้นรถกัน
เวลาไปไสมาไสเนาะ นุชก็สินั่งรถสายทางตลอดเลยทุกคนเนาะ ตั้งแต่มาอยู่บางใหญ่นี่คือนั่งเป็นได้ทุกสายเนาะ แต่ก่อน <laughs> ขึ้นรถสองแถว ขึ้นรถเมล์ก็ลงป้ายผิดอีหยังมั่ง อิหยังประมาณนี้เนาะ นี่ไปไสก็ต้องนั่งรถสองแถวหรือว่ารถเมล์เนาะ มันแบบดี เฮาได้ชมวิวธรรมข้างทาง ได้เห็นอีหยังหลายๆ อย่างเนาะ ถ้านั่งแท็กซี่ก็สิบ่เห็นเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ หว่างที่นุชไปนี่มันบ่ได้ไกลเนาะ ก็เลยนั่งรถสองแถวไปดีกว่า ประหยัดดีพร้อม แล้วก็ได้ชมวิวไปนำ ถนนเส้นนี้ก็สิเป็นถนนตลิ่งชันเนาะทุกคน ตลิ่งชันสุพรรณบุรีเนาะ ทางออกไปทางนี้ก็สิเป็นทางสุพรรณเนาะ นุชก็บ่เคยไปคือกันเนาะสุพรรณ <laughs> แต่ว่าบ้านป้าแตงอยู่สุพรรณเนาะ ยังบ่เคยไปจักเทื่อ อ๋อ เคยไปครั้งหนึ่งเนาะ แต่ว่าบ่ได้ไปเที่ยว ไปรับน้องเนาะ ไกลอยู่คือกันสุพรรณก็ได้ เห็นบ่ทุกคน เวลานั่งรถสองแถวแล้วมันได้ฟีล <laughs> มันมีความสุขในแบบที่รับลมเย็นๆ ชมบรรยากาศตามทางไปนำแบบนี้นะ นุชโคตรมักเลย โดนๆ เทื่อสิได้ออกมาข้างนอกเนาะทุกคน ออกมาทีก็ตื่นตาตื่นใจเนาะ บางทีถนนหนทางเขาเจ้าก็เฮ็ดใหม่ อันนี้ก็คือถนนใหม่นะนี่ บ่ได้มาโดนแล้วเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ ตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยเนาะ บ่ได้ออกไปข้างนอก บางเทื่อก็เป็นปี บางเทื่อก็ 4-5 เดือนแบบนี้ทุกคน ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดงานเนาะ ตอนนี้นุชมาฮอดบางบัวทองแล้วทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนไปนั่งรถสามล้อ ย้อนยุคกันสักหน่อยเนาะ นี่คือหอนาฬิกาประจำตลาดบางบัวทองแห่งนี้นะทุกคน ผู้ใดเคยมาตลาดบางบัวทองก็สิเห็นเนาะ เป็นบ่อนที่รอรถเมล์ แล้วก็เป็นป้ายรถเมล์อันใหญ่ที่สุดของตลาดบางบัวทองเลยก็ว่าได้
ทุกคน นุชไม่ได้รูดซิปกระเป๋ามาแบบตลอดทางเลยอะ เป็นไปได้ยังไงอะ สะเพร่ามากเลย ไม่ได้รูดซิปกระเป๋ามาจนลงรถอะ แต่ว่ามันเป็นกระเป๋าเป้เนาะ นุชเอาสะพายไว้ทางหลังเนาะ ก็เลยแบบ เดี๋ยวไปพุ้นจั่งตรวจสอบว่ามีหยังหล่นหายไปหรือบ่เนาะ ตอนนี้ฮอดแล้วทุกคน เพราะว่ารถโดยสาร หรือว่ารถสองแถวเนาะ ฮอด เคยว่าว่ารถสองแถวนะที่นุชมากับตลาด รถสองแถวไทยเนาะ นี่ เขาเจ้ามีกิ่งมีหยังคักแน่เนาะทุกคน นุชก็เลยมัก
นี่เลยทุกคน ดຽວนุชสิพาทุกคนมาขึ้นสามล้อนี่เนาะ มีเฉพาะที่ตลาดบางบัวทองเท่านั้นเนาะ ผู้ใดมาก็อย่าลืมมาลองนั่งเบิ่งเด้อ มาช่วยอุดหนุนลุงๆน้าๆอยู่แถวตลาดบางบัวทองเลยเนาะ คือเขาเจ้ามีรถสามล้อนี่มาตั้งแต่นุชมาอยู่นี่ก็เห็นอยู่แล้วเนาะ 10 กว่าปีหรือว่าอาจสิยาวนานกว่านั้น นั้นสิหลายกว่าปีแล้วเนาะ เขาเจ้าก็ยังมีอยู่ยังอนุรักษ์ไว้อยู่เนาะ ปัจจุบันนี้ก็ได้ บ่แพงเลยราคาแค่ 20 บาทแค่นั้นเองทุกคนแบบใส่เครื่องใส่ของได้หลายเลย
มาฮอดฮ้านแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางในเนาะว่า สิเป็นแนวใดเนาะ
แต่ก่อนสมัยที่ไทนุชเฮ็ด ชื่อว่าร้านตำมั่วเด้อทุกคน แต่ว่าเขาเจ้าเพิ่งสิมาเปลี่ยนเนื่องจากหมดสัญญาเนาะบ่กี่ปีนี้เองเนาะ
สวัสดีพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว
หน้าจู
อันนี้พี่หวังนะทุกคนพี่หวังอยู่ตั้งแต่ก็อยู่พร้อมกับป้าเลยทุกคนประมาณ14 ปีที่แล้ว ตอนนั้นยังไม่มีน้องภูมิยังไม่มีไฟเลยเนาะตอนนั้นแบบซ่าสุดๆ <laughs> คุณพ่อซ่า แถมนุชแบบว่า แม่นบ่ตอนนั้นนุช
เจอภาพความทรงจำยัง
โดนแกล้งตลอดเพราะว่านุชตัวน้อยๆเนาะมานะ ตอนนั้นน่ะ
สมควรโดนแล้วล่ะ
ตอนนั้นโดนพ่อแกล้ง พ่อแกล้ง
เมื่อกี้มันไม่เห็นใช่ไหม
เอาฟันมีแล้ว ผมเริ่มมาแล้ว ตอนนั้นผมบ่มี <laughs> ผมเริ่มมาแล้วใช่ไหม เบิ่ง
เดินทางฝ่าหนังจระเข้
ตัวว่างใหญ่เนาะตอนนั้นนุชมากับนุชโดนแกล้งนะ ซื้อโลกเนาะ สวัสดีค่ะ
มาแบบนี้ก็ไม่บอกเนาะ
อะไรเนี่ย สวัสดีก่อนคนนี้ทุกคนคนนี้แบบว่า อยู่ตั้งแต่ยังไม่ทันเกิดเลยสวัสดีครับ ชื่อเด็กชายอะไรครับ
พิชยภูมิจีครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
10 ปีแล้วครับ
10 ปีโอ้ยแม่อยู่ไหนเนี่ย
บงหู
โอ้ยอย่างหวะคนนี้แบบอยู่ตั้งแต่รุ่นยังหนูยุดนำข้าเจ้าตั้งอยู่นำข้าเจ้าตั้งแต่ข้าเจ้ายังไม่ทันเกิดเนาะ
ผมทำช่องแล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่นะ10 ปีช่องอะไร
พิชยภูมิจีไม่มีคลิปเลย
เหรออ้วนมาก
แต่มันผมมี ทำงาน
ไหนอ๋อนี่เรียนออนไลน์อยู่เหรอ
ทันลายมือ
นี่เห็นแต่เกมเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> เลอะ
อ๋อเรียนเสร็จแล้ว
หยุดไล่วันเดียวหยุดวันเดียว
ต้องมีแบบสวัสดี
น้องดาว น้องดาวทุกคน อุ้ย แม่อยู่ไหน
เรียนมาเตี้ย
เลยไปหาแม่เดี๋ยวไปหาฟ้าทุกคน
แม่วันนี้นั่งรถมาเยี่ยม
อันนี้ อันนี้น้องชายน้องเดงทุกคนคือกันบ่ สบายดีเลยลูก
มาไข่แดง
ยกมือสบายดีก่อนเลยไว้ อย่าไปเลย
ทอดมันกุ้งค่ะ
เอาเฮ็ดเองดิ
เฮ็ดเองค่ะ
คือให้อัน ผู้อุ้มลุ้มมาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ แล้วพาคนน้อยไปฉีดวัคซีน
พาไปนะ
พาต้นอ้อไปฉีดวัคซีน
เอาเหรอไอ้บ้างนะ เออ เมื่อน้องชายบอกให้อันสวัสดีท่านผู้ชมได้ก็อาย นางอาย น้องกับเอื้อยเบิ่งดูตัวซ้ำซาง
แม่แหละน้องกินดีอยู่ดี
เออ บ่น้ำคือก็จะนั้น นี่
ทอดผักบุ้งค่ะ
เอาเฮ็ดเองดิ
เฮ็ดเองค่ะ
คือให้อัน ผู้อุ้มลุ้มมาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ แล้วพาคนน้อยไปฉีดวัคซีน
พาไปนะ
พาต้นอ้อไปฉีดวัคซีน
เอาเหรอไอ้บ้างนะ เออ เมื่อน้องชายบอกให้อันสวัสดีท่านผู้ชมได้ก็อาย นางอาย น้องกับเอื้อยเบิ่งดูตัวซ้ำซาง
แม่แหละน้องกินดีอยู่ดี
เออ
เออน้องก็ไม่ได้ยุดคือกัน
เฮ็ดงานบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนอยากหยุดก็บ่ได้หยุด
เอา
เขาบ่ให้หยุด
เอามื้อนี้คือได้หยุด
เฮาคิวสุดท้ายแล้วได้นี่ คนอื่นเขาหยุดไปเมื่อได้ผู้หญิง
เออ
ตั้งแต่ปีใหม่ ตั้งแต่พูดแลเดือนก่อนพูดเลย
เดี๋ยวสิพาไปแม่โข
ไปเมื่อเลย
จักหน่อยไอ้หวัง
เออ ใครสวยกว่ากันทุกคนแม่ลูก
แม่สวยแม่
อันนี้เพิ่นรู้จักกันตั้งแต่เจ้าเลยก็
14 ปีที่แล้วค่ะ
14 ปีเลยมั้ง
ค่ะ
อุ๊ยทำไมรู้สึกแก่ <laughs> ทำไมรู้สึกแก่จังเลย
หนูรู้สึกแก่แล้วพี่ล่ะคะ
คุณแม่นะทุกคนคุณแม่ลูกสามตอนนี้ แบบว่าเพิ่นกำลังท้องอยู่เนาะมาตอนนั้นยังไม่ได้ท้องท้องแล้วแต่ยังไม่ทันได้ใหญ่เนาะตอนนั้นก็ได้ อันนี้ก็น่า บ่ฮู้ผู้หญิงผู้ชายเนาะกำลังผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
อ๋อลูกสาว ลูกสาวลูกสาว ภูมิ
อีหยัง
อีหยังมานี่เร็ว ช่องอะไรของภูมิอะ
อย่างนะ
ช่องอะไร
ผมเสียน้ำ
ใครสูงกว่ากันเนี่ยมาดูดิ เฮ้ยทำไมสูงเร็วจังเลย
มันคือการวิวัฒนาการ
ทำไมสูงเร็วจังเลยคือสูงไวแท้
ได้ต้นแบบมาจากพ่อ
สวัสดีท่านผู้ชมมึงดู
สวัสดีครับ
<laughs> อ้วนมากทุกคน10 ปีแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศภายในร้านทุกคน ทุกคน เออ มองนี้ที่นุชเคยนอนเนาะแต่ว่า เป็นห้องผู้หญิงตั้งแต่ก่อนพุ่นนะทุกคนเปิดไฟกัน ยังไฟบ่มี เป็นห้องผู้หญิงตั้งแต่ก่อนตอนนั้นนอนประมาณหลายคนอยู่เนาะ3 4 4 5คนพูดแหละเนาะสมัยนั้นแบบคนยังหลายนะตอนนี้นุชมาแรกๆนุชก็นอนอยู่นี่แหละทุกคน แต่ว่าอบอุ่นนะทุกคน มีความอบอุ่นมีทางเข้ามองนี่ก็สิเป็นมองอันมืดๆแต่จังน้อยมองอันวางตะกร้าสบอกสบู่เนาะในทางเข้า บนนี้สิเป็นห้องเก็บของนะแต่ว่าอันนี้เขาเจ้าอัน เมียนมาแล้วเขาเจ้าสิย้ายเนาะเออ ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ แล้วก็นี้ก็ห้องอาบน้ำเหมือนกันเนาะนี่สิเป็นครัวสมัยก่อนสิอยู่มองนี่เนาะข้างล่างสิเป็นโรงงานเบียร์ทุกคน นี่ทางล่างสิเป็นโรงงานเบียร์โรงงานเบียร์สิงห์เนาะ สมัยก่อนนุชก็มาม่องนี่แหละลิ้นเตะบงเตะเอ้ยเขาเจ้าลิ้นกันอยู่ในแถวนี้เนาะ เขาเอิ้นหยังไงตี เขาเอิ้นตีหยังวะตีแบดเออตีแบดมองนี้นะทุกคนแถวนี้แหละ ตอนนั้นต้นไม้ต้นนี้ก็ยังไม่ทันสูงทุกคนตอนนี้แบบสูงมาก สูงมากเนาะตอนนั้นต้นไม้ต้นนี้ยังไม่สูงเนาะ
ผมเนี่ยแหละครับ
ตอนนั้นต้นนี้ยังไม่ทันสูงตอนนี้10 กว่าปีแล้วทุกคน14 ปีเนาะอันนี้สิเป็นบรรยากาศแบบว่าทางหลังห้างเนาะ เอ้ยทางหลังร้านนี่ทางหลังร้าน ข้างหลังจะเป็นโรงงานสิงห์นะทุกคน
ใช่
โรงงานสิงห์
ใช่แล้วตอนเด็กๆผมยังจำความทรงจำไม่ได้เลย
จำได้จำเฮียได้ไหม
จำเ
เฮียเจ้าของนะ
ฮียจุนได้แต่ว่า
อนุยังจำได้เลย
ตรงที่เป็นแบบตรงอีกฝั่งหนึ่งผมนึกมันก็รู้จักผม
เขาเสียไปแล้วนี่เนาะ
ใช่แต่ว่าผมยังจำตรงที่เป็นแบบกำแพงแล้วมีเก้าอี้ได้
เออ เออ
ความทรงจำมันน่าจะเป็นแบบเหมือนเขาน่าจะสร้างเป็นข้อหาเนี่ยแหละ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ความทรงจำ
นี่เป็นบ้านเมีย
มันบอกผมอย่างนั้น
นี่จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งเนาะทุกคนทางเข้าทางหลังร้านที่เป็น
แล้วผมมีข่าวน้ำแดงของ
โซนทางหน้าร้านทุกคนแล้วก็นี่เป็นโซนทางนอกเนาะ
นี่ไงเห็นไหม
โซนทางนอก
เขาแสนรู้มากเลยนะ
บรรยากาศดี สุดๆสิมีลาน จอดรถเนาะ สิมีลานจอดรถมีบ่อปลาเนาะ บรรยากาศดีโคตรๆ
มากไหม
อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านทุกคน บรรยากาศภายในร้านก็จะแบบนี้เลย นี่ยังนะทอดมันกุ้งเนาะ
ทอดมันกุ้ง
แซ่บๆทุกคน
บรรยากาศดีดีเนาะทุกคนผู้ใดสิมา ลองแวะมา ซิมมาอุดหนุนได้เด้ออยู่ บางบัวทองเนาะอยู่ติดกับเทศบาลบางบัวทองอยู่ตรงข้าม โรงเรียนนันทนวรวิทย์เนาะ บรรยากาศภายในร้าน ก็สิประมาณนี้ทุกคนน่านั่งสุดๆร่มรื่นเนาะ และบ่อนนี้ทุกคน บ่อนที่นุชเคยเล่าให้ฟังว่านุชมาครั้งแรกนุชใส่กางเกงเจเจมาแล้ว พี่ส้มทักว่า ทำไมนุชหน้าเศร้าจังเลยบ่อนนี้เนาะ ตาเศร้ามากเลยเนาะนุชนั่งอยู่หม้องนี้เลยทุกคนใส่กางเกงเจเจ สมัยก่อนมันจะแบบว่า ยังบ่ได้มีผนังสีนี้เนาะสมัยก่อน
พาทุกคนไปเบิ่งอัน
เหมือนจะ
บ่อน เฮ็ดแต่ก่อนเนาะส่งของนะตอนนั้นนุชส่งของนะทุกคน
ป้า ส่งตัดมวน ป้า
ที่เป็นตึกนี่แหละตอนนั้นส่งของอยู่เป็น
ยาย ใหญ่ลาวเด้เนาะ
ตึก ตอนนั้นส่งของแล้วจังได้ย้ายไปอยู่บางใหญ่ไปอยู่ร้านอาหารอยู่บางใหญ่เนาะตอนนั้นเป็นแบบว่าส่งของอยู่อันนี้ศาลตายายเนาะไหว้กัน
เอาไหว้
เป็นศาลตายายเนาะ
ผมว่าไหว้หนักกว่าเดิมอีก
อยู่นำ ที่นี่มาแตะโดน
นี่ไงเห็นไหมเนี่ย
อันนี้สิเป็นบ่อนส่งของนุชแต่ก่อนทุกแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นบ่อนส่งของของพี่ปาเนาะ เขาเจ้าก็สิมีเก็บของอะไรอย่างต่างๆเนาะแต่ก่อนสิเป็นของ ที่ไทยนุชอยู่เนาะแถวนี้สิเป็น ตู้เย็นหมดเลยเนาะแต่ก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อันเป็นของพี่ปา เขาเจ้าย้ายไปพูนไปขังอยู่อ่อนนุชทุกคน
จริงเหรอ
นุชก็เลยได้ออกจากงานตอนนั้นเช่าทาง ตึกนี้นำเนาะแล้วก็ตึกข้างๆนี่ตึกข้างๆนี้เนาะ
ตอนนั้นรู้สึกเสียดายมาก
เช่าสองตึก เป็น บ่อนส่งของของนุชเนาะนุชบ่แน่ใจว่านุชมีรูปหรือเปล่าเนาะถ้านุชมีรูปนุชสิขึ้นให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่สิเป็นตึกแบบนี้ แต่ก่อนนุชไทยนุชก็สิส่งของยี่มองนี่แหละเต็มเลยส่งของอยู่แถวนี้ ทั้งสองตึกเลยอันนี้มีโต๊ะตั้งเนาะค่ะเจ้าน่าสิเปลี่ยนร้านย้ายร้านใหม่ต้นไม้แม่ใช่ไหมเนี่ย ต้นไม้แม่ใช่ไหม นี่ก็ประมาณนี้ทุกคนอันบอนที่นุชอยู่แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนสิแบบว่าอันแถวนี้สิอันโล่งๆเนาะอยู่กันแบบ พี่น้องนะยาม ว่างก็สิตัดกกหมอกกกไม้แถวนี้สิเป็นกกไม้หมดเลยเนาะ
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ยความทรงจำมันเสื่อม
นี่บริเวณร้านแต่ก่อนค่ะเจ้ากับบ่ได้เฮ็ดยังบ่ได้งามปานนี้เนาะเดี๋ยวนี้แบบงามงามสุดๆเลย <laughs> งามสุดๆอันนี้สิเป็นบ่อนจอดรถแต่ก่อนสิมีเขาเอิ้นอีหยังนะ มีคนโบกรถเนาะสิมีคนโบกรถ มีคนโบกรถตลอดเลยอยู่แถวนี้นะ ถ้าผู้ใดสิมากินข้าวหรือว่าสิมาอันนั้นห้างร้านกันมาได้ทุกคนร้านกันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองเนาะ อาหารแซ่บแถมราคาบ่แพงพร้อมเนาะผู้ใดอยู่แถวนี้ก็อย่าลืมมาเด้ออยู่แถวบางบัวทองเนาะตลาดบางบัวทอง อันนี้ตลาดบางบัวทอง อยู่แถวตลาดบางบัวทองอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนันทนวรวิทย์นี่แหละทุกคนท่านอันนั้นสิเป็นโรงเรียนเนาะโรงเรียนแล้วทางซ้ายก็สิเป็นเทศบาลเนาะถ้าผู้ใดสิมา แวะชิมแวะทานก็สามารถมาได้เลยเนาะ อยู่อันเส้นตลาดบางบัวทองเนาะทุกคน บอกเลยถ้าผู้ใดสิมากินข้าวมาลองชิมอาหารร้าน ลาวปรุงเนาะก็สามารถมาได้เลย บอกเลยว่าแซ่บอีหลีบ่ได้ว่าเลยอร่อยไหม อร่อยไหม สูงกว่าน้าแล้วอะ บอกเลยว่า
ไปถามลูกค้าดู
ไม่
เนี่ยเต็มเลย
ลูกค้าเต็มเลยเนาะทุกคน แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งจากลูกค้าเอาลูกค้าจอดรถเต็มเลย มาอุดหนุนกันได้เนาะราคาบ่แพงแล้วก็แซ่บพร้อมการันตี การันตีจากนุชกะเฮียนเป็นมาจากม่องนี้เนาะก็คือเอ้ยปาแหละสอนเนาะก่อนที่ได้ไปเป็นแม่ค้าตำบักหุ่งอยู่บางใหญ่ก็คือเป็นจากม่องนี้ไปก่อน ถึงสิได้ไปเป็นอยู่พู้นนะแล้วก็ปรับไซส์ ไปกับ ปรับไซส์อันไปเรื่อยๆ จนฮอดปัจจุบันนี้เนาะก่อนที่ เป็นก็คือมาอยู่นี่แหละทุกคน เดี๋ยวนุชสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งตึกเนาะตอนแรกค่ะนอนอยู่ตารางเนาะบ้านแล้วก็เจ้าเช่าตึกอันอยู่ทางหน้านี่ แล้วก็เลยพากันย้ายขึ้นไปนอนตึกเนาะ ตอนนี้อันอยู่ตารางอันบ่มีไผนอนแล้วเนาะย้ายขึ้นไปนอนตึกหมดเลยเนาะ แต่เขาเจ้าย้ายตะโดนแล้วแหละ เดี๋ยวนุชสิพาเข้าไปเบิ่งเพราะว่าหมองนั้นเขาเจ้าเฮ็ดหมองเก็บของเนาะตึกนี้ ก็คือตึกนี้แหละทุกคน ตึกนี้มีกี่ชั้นนะภูมิสี่หรือห้า สี่หรือห้าชั้น หนึ่งสองสามสี่ชั้น ตึกนี้สี่ชั้นเนาะทุกคนก็พาขึ้นไปเบิ่งอันบ่อนนอนล่าสุดเนาะล่าสุดก่อนสิย้ายไปบางใหญ่เนาะ อัน ตารางนั่นคือนอนแต่ช่วงแรก ๆ เลย อันนี้คือแบบ ก่อนที่ย้ายไปบางใหญ่ นอนอยู่เทิงนี้ อันนี้ห้องภูมิเหรออ๋อไม่ใช่นี่ ชั้นสองมันมีสี่ชั้นเลยทุกคน ก็จะมีอันนี้ก็ห้องนึง อันนี้ก็ห้องนึงเนาะ มีห้องน้ำ ห้องน้ำ เปิดประตูปงประตูเปิด มีสี่ชั้น โอ้ ทำไมต้นอันนี้แม่เยอะจังเลยภูมิ ต้นอะไรนะ แม่มาไหว้พระแล้วแม่ก็เอามาปลูกเลยเหรอ
แมน
โอ้ของน้าก็มี บ้านไอ้ปลาเนาะ บ้านน้องเด็กชายพิชยภูมิ โอ๊ยทำไมมาม่าเยอะจังเลยเนี่ยภูมิกินตอนกลางคืนด้วยเหรอ ไปขึ้นไปข้างบนกัน นี่บ้านแม่เนาะ บ้านแม่ก็สิมีห้องน้ำ โอเค บ้านภูมิติดแอร์ใช่ไหม
ใช่
เออ นี่บ้านแม่สิติดติดแอร์เนาะ
ห้องแม่
เออ นี่ขึ้นไปชั้นเทิงนี่สิเป็นชั้น 4 เนาะ ชั้นที่นุชนอนแต่ก่อนทุกคน อันนี้ตอนนี้น้องนอนเนาะ น้องดาว น้องก้อย แล้วก็น้องหยังอีกเขาเจ้าอยู่ ก็มีห้องน้ำ มันแต่เก่า แต่ก่อนหั้นบ่มีห้องน้ำอันนี้เนาะ บ่มี อันนี้เขาเจ้าหากะเฮ็ด ก่อนนุชสิไปก็อยู่ได้เฮ็ดแล้วล่ะเนาะ ก่อนนั้นนะ แต่ว่าแรกๆ เลยที่ย้ายมาคือบ่มีห้องน้ำเนาะ เขาเจ้าหากะเฮ็ดเนาะ นี่คือตัวเฮาเอง นี่ก็จะเป็นห้องเนาะ ก็สิเป็นโล่งๆ แบบนี้เนาะ เขาเจ้าก็กั้นเพดาน เพดานอิหยังนะ ผนังเบาเนาะ ขออนุญาตเด้อ เออ อันนี้สิเป็นห้องน้อง ห้องน้องๆ ผู้เลอนอนวะ คืออันนั้นแท้ น่าสินอนกันจักคนบ่ฮู้เนาะ เป็นห้องน้องๆ นอน ทางเทิงก็สิเป็นดาดฟ้าเด้อทุกคน ภูมิขึ้นดาดฟ้ากัน ทางเทิงก็สิเป็นดาดฟ้าเนาะ ทางนี้ก็สิเป็น โอ้โห อันนี้ตรงนี้เหรอพี่ดาวชอบมารีวิวเนี่ย ใช่ไหม
ไหน
อันนี้ต้นไม้ใคร ต้นไม้พี่ดาวเหรอ ต้นไม้ใคร
ใช่ ต้นไม้พี่ดาว
นี่พี่ดาวชอบมารีวิวตรงนี้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนะ
มันเป็นต้นไม้ทุกคน ต้นไม้น้องดาว ปลูกไว้ ข้างหลังนี่สิเป็นโรงงานเบียร์เนาะ
ดูนู่น ดูนู่น
เออ ไม่ต้องขึ้นก็ได้ อันนั้นเขาทำอะไรกัน
เขาเลี้ยงห่านกันปะเนี่ย อยากดู
ทำอะไรนะ
อยากดูห่าน
เลี้ยงห่านเหรอ เลี้ยงห่านเหรอ โอ้ เห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติทุกคน
เสียดายเลยอ่ะ บ้านนี้ไม่เลี้ยงเป็ดเลย
ทุกคนเห็นอันนั้นบ่นะ อันเป็ดอีกอย่างนะ อันนั้นเขาเรียกอะไรนะ วัดจีนเนาะ วัดจีน เดี๋ยวไว้วันหลังมาพาทุกคนไปเที่ยวเนาะ มาพาทุกคนไปเที่ยว เพราะว่ามื้อนี้นุชมาค่ำมาทุกคน
เอ้ย นั่นไก่ปะน่ะ
ก็เลยยังบ่ได้พาไปใส่ อันนี้จะเป็นอะไรนะ วัดละหารใช่ไหม
ใช่ ใช่
วัดละหาร เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหมตอนเช้า น้านุชว่าจะพาให้น้าจมพาไปใส่บาตร แล้วก็น้านุชก็จะกลับเลย
ใช่ ผมอยาก
แต่ตอนเช้าไปปะ อันนั้นเป็นประปาเนาะทุกคน ประปา บ้านหลังนี้ใหญ่มากเลยทุกคน บ้านหลังนี้สร้างตั้งแต่ตอนที่นุชอยู่นะทุกคน ใหญ่มาก หรูหราหมาเห่า มีคนอยู่ไหม
ผมรู้สึกเสียดายอ่ะ
เสียดายอะไร มีคนอยู่ไหม
เปล่า ห้องเนี้ยเขาเลี้ยงแต่ไก่อ่ะ ผมไม่ค่อยชอบดูไก่อ่ะ เป็ดกับห่านเนี่ยผมอยากดูสุดเลย
เหรอ นี่ก็จะเป็นโรงงานเนาะ
เสียดาย
ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ วิวทัศน์ธรรมชาติทุกคน อันนี้สิเป็นเทศบาลนะทุกคน นี่เป็นเทศบาลบางบัวทองเนาะ ทางหลัง โอ้ วิวทิวทัศน์สวยมาก
รู้งี้นะ
แต่ก่อนหั้นเฮียเขาเจ้ายังอยู่เนาะ ตอนนี้เฮียบ่อยู่แล้ว เขาเจ้าสิเอาที่จาก เขาจะเอาที่ใช่ไหม เขาเจ้าสิเอาที่ร้านนี่เนาะ ร้านที่น้องนุชอยู่นี่ทุกคน เขาเจ้าก็เลยสิย้ายไปพู้น ย้ายไปป้ายสีเหลืองๆ หั่นนะ ป้ายสีเหลืองๆ หั่นเนาะ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดร้านอยู่เนาะ ย้ายเมื่อไหร่อะ
ไม่รู้อะครับ
แต่ว่าเขาทำร้านอยู่ น่าจะเร็วๆ นี้ น่าสิไวๆ นี้ทุกคน เขาเจ้าสิย้ายไปพู้นเนาะ ต่อไปก็สิย้ายทุกสิ่งทุกอย่างไปจากนี้หมดเลยเนาะ เขาก็จะทุบใช่ไหม อะไรที่เอาไปไม่ได้
อะไร
นั่นน่ะสิ
ทำมะเขืออะไรเนี่ย
วิว นั่นนุชทำไมไม่ถอดกระเป๋าวะภู ลืมถอดกระเป๋าเนาะ ไปแมคโครมา แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้ถ่ายวิดีโอเนาะทุกคน ว่าสิถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่งอยู่ ตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยเข้าแมคโครเลยนะ ครั้งแรกในชีวิตเนาะที่เข้าแมคโคร แต่เขาเจ้าบ่ให้ถ่ายรูป บ่ให้บันทึกภาพ ก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ ตื่นเต้นขนาดเลย เคยเข้าแต่บิ๊กซี โลตัส ยังบ่เคยเข้าเลย แมคโครอะ
ผมว่ามาดู
อะไร ยังบ่ทันเคยเข้าแมคโครจักเทื่อเนาะทุกคน อู้ วิว วิวพันล้าน สุดยอด
นานๆ ทีจะได้เห็นบ้าน
เดี๋ยวดูก่อน น้ากับหลานเนี่ยใครแก่กว่ากันเนี่ย โอ้โห เป็นพี่น้องกันได้ป่ะทุกคน น่าจะเป็นได้เนาะ <laughs> น่าจะเป็นได้นะเนี่ย เป็นพี่น้องกันได้เลยนะเนี่ย ใครแก่กว่ากัน โอ้ วิวธรรมชาติมากทุกคน
แต่ว่า
สุดยอด
ผมก็มีสิ่งหนึ่งที่จะบอก
อะไรเหรอ
สำหรับคลิปนี้นุชก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นุชด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ สบายดี